จ่ายงเลยบอกว่าบุกจับเลยไหมครับพวกมันกำลังจะไปแล้วและพินก็เลยยกวอมาบอกว่าว2จงอางเรียกนกน้ำว35ทางนู้นเลยบอกว่าว2เวลานี้เดี๋ยวนะคะว2เวลานี้รถไอ้หน้าบากกำลังวิ่งขึ้นสะพานทางด้านตะวันออกปุ๊บทางนี้เลยบอกว่าว2ปฏิบัติได้เลย
ลายมือมันเอง
เท่ากับว่าอันนี้ต้องพูดก่อน
เอาทีอันนี่เหี้ย
ถ้าอันนี้ต้องพูดก่อน รับวอจากทางนู้นรับวอจากทางนู้น
เห็นไอ้ พอแต่
อ่ะ
ส่องกล้องพับ
ลายมือมันด้วย
เห็นฟิลิปมามันกำลังนั่น
ลายมือมันด้วย
อยู่กลางสะพานนะ
ค่ะ
พูดว่าไง
เออ
ไอ้ใครพูด
ทางนี้มันต้องอันนี้ก่อน เวลานี้ทางนู้น
ไม่ต้องบอกกูไอ้เหี้ย
ทางนู้นรายงานมา
ไม่ต้องบอกกูเราเย็ดแม่เธอนี้ก่อนนี้ก่อน
ว 2 ว 2เวลานี้ รถไอ้หน้าบากกำลังจะวิ่งขึ้นสะพานด้านตะวันออกว2ปฏิบัติได้เลย
ปสองปฏิบัติได้เลย
พูดบอกพูดบอก
ว2ปฏิบัติได้เลย
การจุดจ่ายงเลยบอกว่าบุกจับเลยไหมครับ
มึงจะเปิดทำไมล่ะ
พวกมันกำลังจะไปแล้ว
มึงนี่
บุกจับเลยไหมครับผู้กองว่ามันกำลังจะไปแล้ว
เสร็จมาอันนี้เลย
อย่าให้ผัวทั้งเหี้ยเถอะเว้ย
อันเนี้ยที่อาบอกว่าเดี๋ยวนะว2นกน้ำ ปิดสะพาน ทางด้านตะวันออก
ว2นกน้ำปิดสะพานทางด้านตะวันออก
อย่างนั้นใช่ไหม
แค่นั้นครับ
ค่ะ
ลายมือมัน
เอาทีนี้จะเอาจริงนะ
มันเป็นสีชมพูด้วย
ครับ
ตัดก่อนไหมหรือว่า
จะเอาจริง
เออ
ทางนี้ก็จะเดินไป เข้าใจเปล่า
โหแล้วฟ้ากล้อง
ถ้าเกิดซุ่ม
คงไม่ด้วย
ผมไปแล้วนะ
ถ้าเกิดเมื่อกี้
คอยสักนิดหนึ่งแล้ว
ปล่อยเหมือนกัน
ปล่อยเหมือนกัน
ก็
อย่างเงี้ย
เราใกล้แล้วนะ
ครับ ครับ
ถ้าแบบเลยซุ่มดูอยู่ซุ่มดูอยู่ซุ่มดูอยู่เสร็จเดี๋ยวพี่จะวอให้วอบอกว่าเวลานี้รถไอ้หน้าบากกำลังจะวิ่งขึ้นสะพานด้านตะวันออกโดยหนูสั่งว่าว2ปฏิบัติได้เลย
เอายืน